ค่ะวันนี้ก็พาแม่พลอยออกมาเดินเล่นนะคะ แม่ไปแล้ว เนี่ยนะคะ แม่พลอยออกมาเดินเล่นนะคะ วันนี้ มาเลย มาแล้วเดินเร็วมากๆเลย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
หลังจากหายป่วย
อืม หายป่วยแล้วนี่
มันก็ดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ยังกินไม่เต็มที่เท่าไหร่
อืม เดี๋ยวๆอู้ นี่นะคะ ออกเดินเล่นนะคะ วันนี้ออกกำลังกายนะคะ หลังจากหายป่วยนะคะ พาแม่พลอยออกกำลังกายนะคะ วันนี้ อืมนะคะ แสงสะท้อนปะแม่จ๋า แสงสะท้อนหรือเปล่า
แสงสะท้อนหรือย้อนแสง
น่าจะย้อนแสงแหละ เออ ย้อนแสงใช่ ย้อนแสง เขาไม่ได้เรียกว่าแสงสะท้อน ถ้าแสงสะท้อนมันจะสะท้อนเข้ากล้อง แม่ก็ขี่รถเซไม่ต่างกับหนูหรอก <laughs>
ง่วงนอน
ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอ้า
อือฮึ <laughs>
โอ้ยทำไมแกเดินเร็วจัง
จอดเลย แม่มาอีกแล้ว
ทำไมเดินเร็ว
เดินเร็วหาน้อยช้างน่ะ
เขาไม่มีไม่เห็นพออยู่ไหนมาแถวที่พอ เลาะทั่วที่
อืมแวะตลอด
ดม ดมไปทั่วที่ทั่ว
เขารู้ด้วยมั้งว่าไม้อ่อนหรือไม้แข็ง
ใช่
ไปไปไปแม่พลอย เดินแล้วแท้รู้สึกว่าเร็วมากเลยนะ อืม นอนวันนั้นก็เล่นสไลเดอร์ด้วยกันอยู่เลย
บ้านพักในเวรหน่อยว่าเอาอะไรพวกนี้ฟังไม่ทันแล้วโทรไปบอกกันเด้อ
อยากจะเที่ยวไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูนะคะแม่พลอยนะคะจอดก่อนจอดก่อน
เกือบมาทางเขาบาทของ
อืม จับไหมล่ะ
มา
โอ้ยหมดเนาะหมด
ไหน หวานเกิน
อืม หวานอะไรก่อนแม่
มะขาม
<laughs> หวานเจี๊ยบเหรอ อะไรนี่มดเข้าเฉยเลย <laughs> ดูแม่พลอย ไม่ดื้อไม่ซนเลยวันนี้แม่พลอยไม่ได้กินข้างทางหรอกวันนี้น่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก อุ้ยน่ารักเกินปุยมุ้ยวะ
ใช่น่ารัก
น่ารักเกินปุยมุ้ยอุ้ยนี่คนอะไรวะ
คือมุ้ย
อืม
ถึงเบ
ปุยมุ้ยปุยมุ้ยคิดถึงเบส ไปแล้ว นู่นนะคะพี่กีเดินมานี่แล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วแม่จ๋า อืมแวะกินสักหน่อยใกล้จะถึงบ้านแล้ว <laughs> ไม่ได้แวะเลย ดูนะคะ วันนี้แม่พลอยก็จะเข้าหลักแล้วนะจ๊ะ แม่พลอยสุดสวย ครอบครัวน้องช้างของเรานะคะวันนี้ อืมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หลักแล้วนะคะ นู่นนะคะ พี่จักรีนะคะ พายทองคำแล้วก็ป้าแก้วนะคะ
ใครเป็นไม้ก็ว่า ไม้เท่าไหร่ไม้ไม่คิด
นี่นะคะ นี่ลงช้างแล้วเรียบร้อย
ไม้เท่าไหร่
ลงช้างแล้ว
หาลูก
อืมก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเมษาภูเบศด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องช้างของเรานะคะ แม่ๆค่ะนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ